สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาเพาะเมล็ดพันธุ์พริกนะครับ ให้ดูกัน ตัวนี้เป็นของเจียไต๋นะครับ ดวงเศรษฐีนะครับ คือดวงเศรษฐีเขาจะเป็นพริกขี้หนูสวนนี่แหละนะครับเนี่ยเม็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะเคลือบสารมานะครับ สีม่วงๆนะครับ เจียไต๋เขาจะทำแบบนี้มาตลอดนะครับ สีเคลือบสารมานะครับ ตัวนี้เป็นกี่กรัมเนี่ย เขาบอกว่า 5 กรัมนะครับจำนวน1,000เมล็ดนะครับ สิ้นอายุนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ เวลาซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ ทดสอบรวบรวมสิ้นอายุพันธุ์นะครับ 68 ก็นานอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมล็ดที่ใหม่มากนะครับ สาเหตุที่เอาเมล็ดพันธุ์ชนิดนี้มาปลูกก็เพราะว่าพวกซูเปอร์ฮอตหรือว่าที่ว่าเขาฮิตๆอ่ะอัมพวาเอาโกอะไรเงี้ยครับมันไม่มีขายแบบนี้นะครับเขามีแต่ขายเป็นกระป๋องใหญ่เลยกระป๋องละ400-500อันนี้มันซื้อมา130นะครับ ก็เลยเอามาปลูก ลองดูก่อนนะครับ มันจะดีไหม ตัวนั้นก็คือถ้าเอามาเยอะๆนะครับ มันเยอะแล้วทีนี้เราปลูกไม่หมดมันจะเสียนะครับ เราต้องปลูกแล้วก็ขายต้นกล้าด้วยนะครับ อันนี้เอามาปลูกเองก็เลย เอางี้ดีกว่านะครับนี่มันจะมีประมาณนี้แหละนะครับ แล้วเราก็จะเทน้ำใส่นะครับ ไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาบ่มกันนะครับสำหรับดินที่เอามาเพาะนะครับ เอามาเพาะต้นพริกก็คือ ดินที่อยู่กับไร่กับนาธรรมดานี่เลยนะขูดมานะประมาณคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ผสมกับ อันนี้คือแกลบนะครับ แกลบเผา ผสมกับแกลบนะครับ อัตราดิน2 ส่วนต่อแกลบ1 ถุงก็ได้นะครับ หรือว่าจะชอบแกลบเยอะก็1 ต่อ 1ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้แกลบอย่างเดียวอ่ะมันคือว่าคือเรียกว่ามันเวลาเอาออกจากถาดมันเอาออกยากนะครับ เราต้องเอาดินใส่ผสมด้วยนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผสมดินแป๊บหนึ่งนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครไม่อยากซื้อแกลบเผาก็ใช้นี่ก็ได้นะขี้เถ้าจากการหุงเตาถ่านนะครับขี้เถ้าเตาถ่านก็ได้นี่ก็เราจะมาร่อนนะครับ ร่อนให้ ดินมัน ละเอียดนะครับ จะทำแบบนี้เป็นตะกร้า มอไซค์นะครับตะกร้าเก่า นะครับ ข้อดีของการร่อนก็คือ มันจะทำให้ดินละเอียดนะครับแล้วก็ไม่เป็นก้อน แล้วก็ใส่ในถาดเพาะได้ง่ายนะครับนี่ แล้วก็ขยำขยำครับ แล้วรากมันก็จะเดินดีด้วยนะร่อนเสร็จแล้วนะครับนี่เห็นไหม มันก็จะละเอียดแบบนี้นะครับก็ เราก็ตักเลยนะตักมาใส่เลย ใส่แล้วก็ เกลี่ยให้มันเข้าทุกหลุมนะครับ ไม่ยาก พริกเนี่ยมันต้องเพาะนะเพราะว่ามัน เปอร์เซ็นต์การงอกมันต่างจากแตงโมเยอะอยู่นะครับ พอปาดเสร็จแล้วก็ ครับ เอาขวดอะไรก็ได้มาจิ้มลงไปนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ครับ จิ้มอัดดินไม่ต้อง ใช้กำลังเยอะก็ได้นะครับ แค่ให้มันลงไป เนี่ยนะครับ ผสมดินทีนึงอ่ะเราจะใส่ ในถาดได้ประมาณ7-8 ถาดเลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ย ใส่ไว้แล้วก็ เอาเมล็ดมาดูสิ เมล็ดของเราก็ บ่มไว้ประมาณ3 วันนะครับ3 วัน มันงอกช้านะเมล็ดพริกมันไม่เหมือน แตงโมนะครับ นี่3 วันนะครับ รากจะงอกประมาณนี้ ถือว่างอกดีอยู่นะครับ เนี่ย ซองนี้ประมาณ1,000 เมล็ดนะครับ1,000 เมล็ดก็ประมาณ10 ถาดนะครับ คีบแล้วมันติดอ่ะเราก็ใช้ แป้งโรยก็ได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย จะมีรากมาแล้วก็วางนะครับ หยอดเสร็จแล้วนะครับทุกหลุมนะครับดินที่เรา ร่อนไว้เนี่ยมา โรยนะครับค่อยๆโรย ไม่ต้องโรยหนามากนะครับโรยบางๆครับ พอให้เมล็ดมัน จมดินนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็รดน้ำนะครับใช้ฟ็อกซี่ฉีดนะครับ ถ้ามีเมล็ด โผล่ก็ โรยซ้ำนะครับโรยให้มันกบนิดนึงนะครับ อย่าไปกบเยอะกบเยอะมัน จะทำให้ พริกมันขึ้น ลำบากนะครับพอมันขึ้นแล้วเราก็มาโรยใหม่ได้นะครับโรยให้มันเต็ม ตอนนี้ก็โรยประมาณแค่ปิดหน้าไปก่อนนะครับ เราเอาวางในร่มไว้ก่อนก็ได้นะครับให้มันขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็รีบเอาไปตากแดดเลยนะครับเพราะว่า ถ้าไว้ในร่ม นานอ่ะมันจะยืดหาแสงนะครับ พอมันยืดหาแสงมัน ต้นมันจะเล็กนะครับมันจะไม่แข็งแรง ก็รีบเอาออกแดดเลยนะครับ สวัสดีนะครับเช้าวันที่3นะครับของการหยอดเมล็ด พริกนะครับ เราจะมาดูการงอกของเขานะครับ เนี่ยครับถือว่าดีนะครับ ถ้าเรา เพาะแบบบ่มเมล็ดแล้วก็หยอดนะครับมันจะหยอดยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า พอหยอดแล้วอัตราการงอกมันจะดีนะครับ หยอดเมล็ดสดเลยอ่ะมันอัตราการงอกมันน้อยนะครับลองทำมาแล้วนะครับ อย่างเงี้ยเหมือนหยอด ลง2 เม็ดทีเดียวครับอันนี้ก็ถอนได้นะถ้ามัน โตกว่านี้ก็ถอนออกมา มาใส่ตรงหลุมไหนที่มันไม่ขึ้นก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หลังจากนี้ก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับ แบบว่าให้มันต้นมันแข็งแรงนิดนึงนะครับต้นมันเขียว แก่กว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็ ให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยก็ ปุ๋ยเกล็ดนะครับก็ได้นะครับปุ๋ยเกล็ดผสมน้ำ ลดแล้วก็ สักช้อนหนึ่งต่อบัวนะครับลดแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับล้างใบประมาณนั้นนะครับการใส่ปุ๋ย